สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเช็คเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รอบใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนของการประกาศรายชื่อรอบตัดสินนะครับซึ่งในส่วนของการประกาศรายชื่อรอบตัดสินนี้นะครับก็จะรู้ว่าใครผ่านหรือไม่ได้ หรือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งลงทะเบียนมาตั้งแต่ปี 2565 นะครับแล้วก็มาประกาศผลในเดือนมกราคมปี 2566 นั่นเองครับ ซึ่งคาดว่าการประกาศรายชื่อนะครับน่าจะมีคนผ่านสิทธิ์ประมาณ 19 กว่าล้านคนนะครับซึ่งเยอะกว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเก่าอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับในช่วงของการตรวจสอบ รายชื่อการประกาศผลรอบตัดสินนี้นะครับคาดว่าเป็นช่วงของปลายเดือนมกราคม 2566 นะครับน่าจะเป็นประมาณช่วงของวันที่ 29 30 31 หรืออาจจะถึงช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ 66 ก็ได้นะครับอันนี้นะครับเป็นเชิงวิเคราะห์เนื่องจากว่าเราเทียบกับในส่วนของการประกาศ จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบครั้งแรกก็คือการประกาศสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อันนั้นเขาก็มีการประกาศหลายรอบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับก็คาดว่าในส่วนของการประกาศรายชื่อในรอบตัดสินนี้ก็น่าจะมีการประกาศรายชื่อเป็นการทยอยประกาศเป็นรอบเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าการประกาศผลนั้นนะครับ จะต้องมีการประกาศทั้งหมดเนี่ยนะครับ คาดว่าประมาณ 19 ล้านคนที่ได้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นประกาศวันเดียวอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะประกาศไม่หมดอาจจะประกาศเป็นการแบ่งรอบการประกาศเหมือนการประกาศในส่วนของการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ตั้งแต่รอบแรกที่เราเช็คผลตอนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับการเคาะวันประกาศผลเนี่ยนะครับตามที่รัฐได้แจ้งเอาไว้นะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับประมาณสิ้นเดือนก็คือ31มกราคม66นะครับซึ่งก็อาจจะบวกลบไปนะครับก่อนอาจจะก่อนวันนึงประกาศหรือว่าอาจจะหลังจากนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคาดว่าในส่วนของการประกาศรายชื่อ ที่ประกาศทั้งหมดเนี่ยนะครับกว่า 19 ล้านคนทั่วประเทศเนี่ยอาจจะ ไม่สามารถดำเนินการได้หมดทีเดียว1วันนะครับแต่เรื่องนี้นะครับต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับกระทรวงการคลังเผยความคืบหน้าการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ 46 แห่งเช่นกรมสรรพากรสำนักงานประกันสังคมธนาคารพาณิชย์ต่างๆเรียบร้อยแล้วขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการประมวลผลที่ได้รับจากหน่วยงานตรวจสอบนะครับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกว่า 19.63 ล้านรายและข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า 24.88 ล้านราย รวมทั้งสิ้น 44.51 ล้านราย ซึ่งมีการพัฒนาเกณฑ์การคัดกรองนะครับเพื่อให้ระบุตัวตนผู้มีรายได้น้อยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นโดยปรับปรุงฐานข้อมูลผู้มีสิทธิ์ใหม่ทั้งหมดช่วยให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากนี้นะครับการประกาศผลผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีการไปยืนยันตัวตนณธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนดจึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรสวัสดิการนะครับโดยที่ เขาจะให้ใช้สิทธิ์รอบนี้นะครับผ่านบัตรประจำตัวบัตรประชาชนนะครับอเนกประสงค์หรือสมาร์ทการ์ดได้นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ถืออยู่ตอนนี้นะครับสำหรับรายเก่านะครับแล้วก็ไม่มีการออกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันจะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงสิ้นเดือนของเดือนก่อนนะครับเริ่มใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะหมดนะครับโครงการลงทะเบียนปี 2565 ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณานะครับคุณสมบัติตามโครงการการลงทะเบียนปี 2565 สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามวันเวลาและช่องทางที่กำหนดซึ่งจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ การคาดว่าจะประกาศผลคุณสมบัติการลงทะเบียนนะครับก็เป็นช่วงปลายเดือนนะครับมกราคม 2566 ยังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าคาดว่าช่วงปลายเดือนนะครับหรือช่วงสิ้นเดือนนะครับหรืออาจจะมีการประกาศผลเป็นรอบนะครับอาจจะหลายวันก็เป็นไปได้เนื่องจากว่าจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยอะนั่นเองนะครับโดยที่สามารถตรวจสอบนะครับ3ช่องทางนี้นะครับสามารถตรวจสอบว่าตนเองผ่านหรือไม่ผ่านรอบตัดสินแล้วนะครับได้รับบัตรหรือไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ1ก็ตรวจสอบได้ด้วยตนเองครับผ่านเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th นะครับหรือ welfare.mof.go.th นั่นเองนะครับอันนี้ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็ช่องทางที่2เนี่ยนะครับเขาให้ตรวจสอบจากหน่วยรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารธกสนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรหรือสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะครับธนาคารกรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดนะครับที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยา แล้วก็ช่องทางที่3ก็สามารถนะครับที่จะโทรสอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับโทรได้ที่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับโทร 0858 9794 นะครับวันเวลาทำการที่กำหนดนั่นเองนะครับทีนี้นะครับหลังจากการประกาศผลแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่ได้รับ สิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็ใช้สิทธิ์ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนต้องยืนยันตัวตนนะครับตามที่รัฐกำหนดเอาไว้นะครับส่วนผู้ที่ ไม่ผ่านการพิจารณานั้นนะครับสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะประกาศให้ยื่นอุทธรณ์ได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็เบอร์โทรเหล่านี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามในส่วนของหน่วยงานรัฐได้นะครับว่าท่านนะครับติดตรงไหนนะครับผ่านหรือไม่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทำไมถึงได้ไม่ได้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับข้อมูลให้กับท่านได้รับทราบนั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของวันเวลาชัดเจนในการประกาศผลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสิ้นเดือนแต่ยังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้ในส่วนของที่แอดมินนะครับแจ้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของห่วงของวันเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงของปลายปลายเดือนมกราคมนะครับหรืออาจจะถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้นะครับเราวิเคราะห์เทียบกันตามนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับตารางประกาศผลการลงทะเบียนเนี่ยนะครับว่าลงทะเบียนได้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยแอดมินเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเทียบกับการประกาศผลรอบตัดสินก็น่าจะมีการประกาศเป็นรอบๆแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์มีประมาณ19ล้านกว่าคนนะครับทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการประกาศผลเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า จะใช้เวลาหลายวันในการประกาศผลแล้วก็ประกาศเป็นรอบประกาศเป็นตามที่ หลายท่านเนี่ยนะครับได้ลง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาไหนวันไหนอาจจะมีการยึดตามนั้นนะครับเหมือนการประกาศผลการลงทะเบียนว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือจำนวนผู้ลงทะเบียนเยอะนะครับคลังนะครับหรือว่าหน่วยงานรัฐอาจจะมีในส่วนของการประกาศผลเนี่ยครั้งเดียวทั้งหมดเลย19ล้านกว่าคนเนี่ยอาจจะ ทำไม่ทันก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวติดตามข้อมูลที่ชัดเจนให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆนะครับยึดข้อมูลเอาไว้ก็คือว่าทางกระทรวงการคลังนะครับทางรัฐจะประกาศผลแน่นอนก็คือตามที่เขาลงข้อมูลเอาไว้เป็นช่วงสิ้นเดือนมกราคม 2566 แน่นอนเขาบอกอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใดๆเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมแอดมินจะรีบนำมาแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและขั้นตอนอื่นๆจะอัปเดตให้รับชมและฟังแน่นอนครับสวัสดี